สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็เราก็อยู่กับช่วงเช้ากับสัตว์เลี้ยงนะครับผม ก็ช่วงเช้าจะแช่น้ำ เจ้าเต่าซูคาต้าสองตัวนะครับ เออ แล้วก็จะมี เตรียมอาหารไว้ อันนี้จะเป็น เป็นอาอาหารเต่า เต่าซูคาต้า Mister Uncle นะ แช่น้ำไว้ แล้วก็หนอนแดง ไว้ให้เต่าญี่ปุ่นกับปลาทองนะ อ่ะดูเต่าญี่ปุ่น เป็นยังไงบ้างตอนนี้ นี่เต่าญี่ปุ่นเต่าญี่ปุ่นไหนวะ นี่เห็นปะ เออ มันแอบ นี่แอบอีกตัวหนึ่ง ประมาณนี้ แล้วก็น้ำก็เริ่มเขียวๆอยู่หน่อยหนึ่งนะ อยู่มาเป็นอาทิตย์แล้วแหละ โอเค ไปดูปลาทอง เดินไป นี่ก็จะเป็นพวกปลาทองนะ นี่มีไอตัวสีดำซื้อมาเพิ่ม มันก็หิวแล้วเนี่ย มารอละ ดูดูดูตามตามนิ้ว ตามนิ้ว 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 มีดำอยู่ตัวนึง ตามนิ้ว ดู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  เออ นี่ไอ้ดำ ไอ้ดำไม่เข้าพวก เป็นอะไรอะลักเล่อะปลาทองลักเล่ เออ โอเค เดี๋ยวเรามา ให้อาหาร ลองให้อาหารเจ้าพวกปลาทองก่อน นี่เป็นหนอนแดง ให้สลับกับอาหารเม็ดแล้วกัน ไอ้นี่นะเดี๋ยวเทไป อุ้ย ลงอะ เออ คนละครึ่งอะแต่ญี่ปุ่นแบ่งกันกิน อ่ะ ไอ้ดำไอ้ดำ นี่ก็จะเริ่มตอดกินกันแล้วนะ เนี่ย น้ำมันแพบเลย น้ำก็เริ่มขุ่นแล้วเนี่ย ดูไม่ค่อยเห็นตัวปลานะ ต้องขึ้นมาข้างบนถึงจะเห็นนะ เออ ไอตัวนี้กิน แล้วก็ลงไปกินข้างล่างกันก็มีนะ เนี่ยหยุดในเนี้ย เออ ไอไอลักเล่กินละ อ่าน ตามันเท่ดีอะชอบ ดูตามันนะ <laughs> แล้วก็ไอตัวนี้ ตัวเริ่มใหญ่หน่อยนึง เออ ซื้อมาอีกชุดหนึ่งไปแล้วนะ เออ เนี่ยมันอยู่ข้างล่างไม่รู้เห็นป่ะนะฮะ จางๆหน่อย น้ำมันขุ่นนะ ไม่ไม่ไม่มีไม่มีกล่อง เออ เลี้ยงแบบธรรมชาติไปเลย คอยถ่ายน้ำเอา ไป เดี๋ยวเราไปให้อาหารเต่าญี่ปุ่นกันเถอะ นี่ เจ้าเต่าญี่ปุ่นนะวางไว้บนนี้กัน ไหนอยู่ไหนกันวะ เรียกเรียก เรียกมาเรียกมา คอยดูคอยดูมันจะขึ้นมา เร็ว มาแล้วมาแล้วเห็นไหมเห็นไหม มาแล้วมาแล้ว เอ๊ะ นี่มันล้อแล้ว อีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ในนั้น อ่ะ เดี๋ยวเราให้ ให้หนอนแดงเทลงไปเลย นี่นี่ เทล้างหน่อย เห็นไหม กินละกินละ เออ เป็นไง ไอตัวนี้มันก็จะแอบอยู่ไงมันยังไม่เห็นมั้งอาหารเดี๋ยว ลองจับมันก่อน เผื่อจะเห็น กินไหม มันเห็นอาหารไหม เออ ปีนปีนปีน ไอตัวนี้ก็ไม่สนใจมันกินอยู่ เออดูดิดูดิ นี่กินละกินละอ่า สุดยอด โอเคแล้วนี่ก็คือช่วงเช้านะ แล้วก็เราก็จะปล่อยมันกินแล้วก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยทั้งวัน เดี๋ยวหาเอาอันนี้มาปิด ถ้าอันนี้ทับไว้มันก็จะเหลือแดดประมาณแค่ช่วงนี้ ไว้ขึ้นมาอาบแดดกัน เออแล้วก็จะปล่อยไอ้พวกนี้กินไปนะครับ โอเคเราไปดูซูกาต้ากันต่อ โอเคต่อไปเราจะมาเช็ดตัวเจ้าเต่าซูคาต้านะได้เวลาขึ้นมาแล้ว แล้วก็จะเป็นให้ตากล้องมาถ่ายให้นะครับ เพราะว่าเราถ่ายเองไม่ได้มันต้องเช็ดตัว โอเค นี่ ก็เช็ดมันไปเช็ดคอ เช็ดซอก ดำไม่หมดดำขี้เลยโอ้โหตาย เช็ด เช็ดเข้าไป นี่เช็ดให้มันแห้งเดี๋ยวก็ขี้กันแหละ โอ้ยโอ้ยไงท้อง เนี่ย ตอนเช้าขี้ไปแล้วแล้วก็ล้างกระบะไปแล้วหนึ่งรอบ โอเคไอตัวใหญ่ ไอตัวใหญ่เจ้าได้เวลาขึ้นแล้ว
ไอตัวใหญ่มีคิ้วด้วย
เฮ้ยขี้ติดคิ้ว อ่าเช็ดใต้ท้อง เช็ดแขนเช็ดขา อันไหนแขนอันไหนขา นี่เออตัวนี้สะอาดหน่อย เช็ดปากเช็ดปาก ปากหน่อยอ่าประมาณนี้ แล้วก็จะ เทน้ำรวมกันไว้ โอเคนี่แล้วนี่คืออาหาร มื้อเช้าของเจ้าพวกนี้ครับ แยกกันแบ่งกันให้เท่ากันหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองอ่ะตัวละสิบสองเม็ด ประมาณนี้เออ
แล้วดู
ทะเลมได้แล้ว โอเคแล้วจะมา ให้มันกินกันเลยเอ๊ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินพร้อมกันดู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 ไม่ยอม นี่เนี่ย ช่วงเช้าอันแสนวุ่นวายหรือเปล่า แล้วก็จะเอานี้ปิดไปสักครึ่งหนึ่ง แต่เราจะคอยดูมันนะเพราะเดี๋ยวบางทีกลางวันแดดมันร้อน เนี่ยอ่ะดู เราตะข่ายปิดไว้เอ้ยไม่ใช่ตะข่าย มันคือไอ้อะไรวะที่กองทราย ปิดมันไว้อย่างนี้ประมาณนี้เลย เพราะตอนนี้อยู่ข้างนอกแล้วเราก็จะปล่อยมันกินหญ้าไป แล้วต้องออกคอยออกมาเช็คดูด้วยนะ ว่าบางทีมันร้อนเกินไป โอเคก็ประมาณนี้ครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับไปละบ๊ายบาย